ใจเย็น อ่ะนี่ ปิดดูนี่ อันนี้เป็น ดินที่ใส่ลงไปแล้วก็มีขี้ไก่ แล้ว ด้วยการที่ลืมบอกไปตอนแรกว่าเราจะวัดขนาดของต้นก่อนโอเค อันนี้คือได้นะต้นก็จะอยู่ประมาณนี้ โอเค วัดขั้นตอนไหนละกู ที่จริงอะไอ้วัดต้นอะต้องวัดก่อนใส่ ไอ้นี่ไอ้ขี้เนี่ย อ่ะดูนี่ค่ะ เฮ้ย ดูนี่ ยึดเลยโทรศัพท์เนี่ย อันนี้เป็นการเปลี่ยนต้น ต้นขนาด ไซส์กระถาง10 นิ้ว ดูลงดูรากอะไรหรอกค่ะตอนนี้ดูแค่ว่ามันต้นใหญ่แล้วมันต้องเปลี่ยนที่ให้มันแล้ว ยูทูบเบอร์ตัวเล็ก วางก่อนโอเค นี่นะ มันอาจจะกระเชาะนิดนึงไม่เป็นไร ด้วยต้นใหญ่ นี่นะ อ่ะ
โอ้ยไส้เดือน
นี่
มุดเข้าไปแล้ว
เทียบเลยนี่เห็นมาดูนี่ เทียบเลย เจอตัวนี้ด้วยอ่ะตายแล้ว โอเค เอาสีเขียวออกครับบิด นี่ อันนี้ต้องกันตะกร้าเพราะว่าไอ้ใบนี้ มันใบใหญ่มาก ก็เลยต้องหาอะไรกันไม่งั้นรูมันใหญ่อะไม่งั้นมันหลุด แค่นี้ อ่ะต่อไป ให้พี่สนใจหมามาหน่อยสิ
ยุงกัดจ้ะ
โอ้กัดมันคืน
โอ้โหเออ
เสร็จใส่ดิน เล็กไป ไม่ตามใจ จะเป็นไข้เลือดออกเลย กล้ามขึ้นสต็อปก่อนก็ได้บิดเดี๋ยวเสร็จแล้วค่อยทีเดียว เพราะอันนี้ไม่ได้เอาลง
เนี่ย กดออฟไม่ได้
กดหยุดไง
กดแล้วมันไม่
ทีนี้ เติมหน้าดิน
สวยงาม
เติมให้เต็ม เห็นไหมแปะ แปะเลยทีนี้แปะเลย ย้ายมาตะกร้านี้แล้วก็จะไม่ย้ายแล้วนี่จะเป็นตะกร้าสุดท้ายของ การย้ายต้น ย้ายได้ใหญ่กว่านี้แหละแต่ไม่มีพื้นที่แล้วไม่มีตังค์ซื้อแพง
อุ๊ ยุงเต็มเลย
โอเค เสร็จแล้ว ก็จะให้ อีนี่ตบหน้ามันข้างบนปุ๊บ ใหญ่แล้ว ฉีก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  โปะโปะโปะ มันตัวโตมันต้นใหญ่มันเป็นผู้ใหญ่ มันต้องกินเยอะๆมันต้องกินสารอาหารเยอะๆ
อุ้ยอุ้ยยุงตัวเบ้อเริ่มเลย
นี่ เขาจะกินสารอาหารเยอะ ต้นเดียวนี่มันเล่นปุ๋ยหมดถุงเลย อ่ะถึงขั้นตอนการ รดน้ำ เมื่อกี้ย้ายต้นก็ราดหน่อยราดข้างบน
ต้นนี้ใบสวยมากเลย
เขาคือแคสเปอร์ อ่ะ
แคสเปอร์
ทีนี้
พอกินแล้วมันจะหวานมาก
รดแค่นี้ น้ำอ่ะ ไม่จำเป็นต้องรดเยอะจี้มันเพราะว่า เดี๋ยวเหลือง ต่อให้เป็นการย้ายต้นครั้งแรกก็รดเท่านี้พอแล้ว เพราะว่าในกระถางมันก็เยอะอยู่แล้วน้ำอ่ะ โอเค
เนี่ย
บ๊ายบายตั้งไว้ในที่ร่มก่อน